คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ได้ค่ะ
คุณเมย์ถ้าเดินกันชาตินี้ก็ไม่ถือว่าวิ่งแล้วกันนะ โอ้ย รบกวนครับ <laughs> เวทวิสิตบอก โอเคผมรวมพวกก่อน พวกเรา
ว่าไง
ไปไหนมาน่ะ
ผมฝาก พี อี ดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ
ได้ครับคุณหนู
เอ่อมิวมูหลานเพื่อไม่เป็นการเสียรายได้อะก็ให้ พี อี เปิดร้านให้ก็ได้นะ อืมฝาก พี อี เขาเปิดร้านก็ได้มีอาหารในตู้เย็นไหมล่ะ
มี
เออมีนะทำไว้อะแค่อุ่นไมโครเวฟก็ได้
อยู่นะ
จะไม่เจ็บข้อมือ โอเคอ่ากระโหลกเงินมานี่มีงาน เอ่ออันนี้คุณชื่อคุณคุณเมย์มานี่
กินอะไร
ค่ะ
อ๋อคุณเมย์ผมเคยเจอคุณ
กลิ่นกลิ่นเขาจะแรงหน่อยเขาไม่ได้อาบน้ำ
อย่าใกล้ดิฉันมากนะคะ
ว่า
ว่าแล้ว โอ้ยคันจะ โอ้ย
มีงูอยู่ในกางเกงฉัน
คุณเมย์เขา
ฉกหำมึงไปซะสิ
คุณเมย์เขาอาบอาบน้ำตรงคลองหลังสอนอน่ะ
โห ฉุนจมูก
คุณเมย์คุณลำบากขนาดนี้เลยเหรอคุณเมย์
โอ้ยหายแล้ว
โอเค เอ่อทุกคน
เออทำไมผมไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่เชาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คือจะขับรถ
อ๋อผมใส่หูฟังอยู่แป๊บนึง
ได้ยินไหม
อ๋อผมใส่หูฟังอยู่แป๊บนึง
ไม่แล้วแล้วลืมลงคือลืมทำไมอ่ะ
เออไปไปร้านอาหารไหมไปคุยในประชุมกันหน่อยไป
ไปดิปะเดินไปดีกว่า
ลืมทอดหูฟังเมื่อกี้ผมลืมทอดหูฟังฮะ
เอารถไปรถไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อเลยเอาคุณเมย์ไปด้วยใครที่ไม่ใครที่ใส่ผ้าปิดปากเอาคุณเมย์ไปด้วย
เออ คุณเมย์ไปกับเราก็ได้ค่ะ
เอาไปไปไปคุณเมย์กลิ่นเขาจะแรงนิดนึงอ่ะฝากด้วย ประชุมกันก่อนนะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะเชื่อ ได้หรือเปล่าเรื่องนี้ ต้องขอบคุณรถ จากพี่ฟรีก พี อี ด้วยครับอย่าลืมนะครับใครยังไม่ได้กดแชร์กดแชร์ไปนะฮะ อ่า ให้ทุกคนอยู่ด้านนอกนะ หมายถึงว่าอยู่อยู่โซนนอกเดี๋ยวชาวลิตจะอยู่หน้าบาร์ เอาครับเดี๋ยวเราประชุมมันก่อน <coughs> มาเฟียมุงนี้แลอ่องอ่องกันจังเลย
คนอยู่โซนนอกนะ
ลีโอลูก
อยู่หน้าบาร์
ลีโอมานี่เร็ว ลีโอกินข้าวยังครับ
โอ้ชวลิต
นี่ร้านชื่อร้านมิวมู่หลานแล้วก็จอร์เจียชื่อร้านว่าสามแม่ครัวนะ
โอเคเฮ้ยมิวทำผัดกะเพราไข่ดาวกูกินได้เปล่า
ไม่ทำหรอกผัดกะเพรา
อ่า
อ่ะชวลิตมีเรื่องอะไรอ่ะ
เออคุณเมย์เข้ามาเลยค่ะ
ข้าวมีกะเพราไหม
งั้นรอคุณเมย์แล้วกัน หลบทางให้คุณเมย์หน่อย
เอ่อคุณเมย์เข้ามาก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
คุณเมย์ไม่เป็นไรครับ
อยู่ก็ก็หลีกเหมือนกัน
โอเค
คุณเมย์คะหลีกห่างแล้วค่ะค่ะ
อ่ะคุณเมย์มานี่แล้ว
หลบสิ
คุณคุณเมย์เธอ
คุณเมย์เข้ามาแล้วคุณเมย์เข้ามาเลยครับ
แป๊บนึงนะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยไม่เป็นไร
เข้ามาเลยครับคุณเมย์
ผมไม่ได้รังเกียจคุณนะผมแค่นี้เฉย
ผมไม่ได้รังเกียจนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวตอนนี้ได้ได้ถามมาแล้วนะคะ สถานที่อยู่ของอพอลโลกับเสือขาวตามที่ได้บอกไว้
ทุกคนฟังนะเดี๋ยวเรา เราจะไม่ให้ตำรวจ คุณเมย์ฟังผมนะคุณเมย์บอกผมขนาดเนี้ยผมคงจะต้องฆ่าอพอลโล เพราะผมคงจะไม่ให้อพอลโลเนี่ย มีชีวิตต่อไปเพราะมันอันตรายมากอพอลโลเนี่ยผมได้ยินมันว่า ถ้าอพอลโลเนี่ย มันมองเห็นตัวใครแล้วมันยิงกระสุนไป ยังไงก็โดนนะผมบอกไว้ก่อน
คือจะเหมือนประมาณว่าถึงแม้ว่าเรามันเห็นเราปุ๊บแล้วเราแอบหลังกำแพงเนี่ยกระสุนก็จะตามตัวเราถูกไหม
อ่าเหมือนกับว่าถ้ามันเห็นเราแม้แต่นิดเดียวอ่ะแม้แต่นิ้วที่ยื่นออกมานิดเดียวยังไงกระสุนก็จะโดนเรา นี่คือเอฟเฟกต์ของอพอลโล ระวังด้วย
อันตรายมากชวลิต
เอ่อ
คงต้องระวังค่ะ เดี๋ยว จะให้ดิฉัน mark จุดสถานที่ให้ไหมคะ
ก็ดีครับคุณเมย์
โอเคงั้น Running Boy เช็คเช็คก่อนว่าคุณเมย์มีอะไรแปลกปลอมไหม
โอเคฮะ
คุณเมย์ผมไว้ใจพวกคุณนะผมไว้ใจคุณนะแต่ถ้าเกิดคุณทำให้พวกผมเป็นอันตรายเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะ
ไม่มีครับพี่
คุณเห็นในในมือผมละ
มีแต่ถุงเท้าที่ไม่ได้ซัก
ไป พวกเราขึ้นรถ
นะคะ
ไป
เออขึ้นรถก็อย่าเปิดแอร์นะเปิดกระจกเอา
ถือว่ารับลมหน่อย
อ๋อค่ะขอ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 โทษนะคะ
จะเป็นลม
โอ้ย
ทำไมมันขมคออาหารนี้เนี่ย
มีใครมีข้าวต้มไหม
อืม
เสร็จนี่พาซีเจไปซ่อมแท็บเล็ตด้วยนะฮะมันเปียกฝนอะ
อ่าคุณ อ่าคุณขึ้นรถเลยครับ
โอ้ย
โอเค
โอเหม็น
โอเคเปิดกระจกเรียบร้อยแล้ว
มูลานอยู่ไหน
อยู่นี่
ขับไป
เคโทสมายังครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พวกนั้นอะ
โอเคคุณโก๊ตก็เปิดกระจกคุณโก๊ตบอกคุณก็เปิดกระจกไง
โอ้โหรักกูจริง
ๆเดี๋ยว
แต่ละคน
เดี๋ยวไปช่วย ไป
อ่ะหลิวมามามานั่งกับคุณโก๊ตแล้วจะช่วยอะไรได้
เออเห็น
เป็นเพื่อนเขาน่ะ
เห็นเห็นจุดไหมคะที่ดิฉัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
อย่าอย่าทำร้ายดิฉันเลยค่ะ
โอเคครับผมไม่มีใครทำร้ายคุณเลยครับเออ
คือทำร้ายด้วยแบบท่าทางอ่ะ
ผมไม่ได้เก็บคุณเมย์ผมใส่หน้ากากผมเช
ฉันเสียใจ
โอเคคุณเมย์นำเลยครับทุกคนเตรียมอาวุธให้พร้อมนะ ลีโอไปลูก เอารับลีโอด้วย เดี๋ยวต้องตามไปดูเขาเขาบอกว่าสรุปแล้วเรื่องค้ายาเนี่ยนะครับเป็นของเสือขาวกับอพอลโลเสือขาวเนี่ยคือลูกชายของเสือจักรนะครับอย่าแกล้งเมย์ คุณคุณดูสภาพคุณเมย์ดิ นะครับคนลองอ่าคนหาว่าผมขับรถแย่คุณดูมิวขับ คุณรอดูมิวขับนะอ่า คุณคิดว่ามิวขับรถดีไหม อย่าบูลลี่เมย์อย่าบูลลี่เมย์บูลลี่ ช่วยช่วยแบ่งกันดม เฮ้ยมันไปทางทาง ทางทางใต้ของเมืองเหรอ อันนี้มันทางรังเสือจักรนี่ ใช่ไหมซีเจ
ใช่ใช่ครับ
ระวังด้วยนะไว้ใจมากไม่ได้
ผม
แกล้งเจเมย์ คุณเมย์ครับชัวร์นะครับ
ตรงนี้เหรอ
คุณเมย์คุณมั่นใจใช่ไหม
ตอนนี้เหรอ
ทุกคนเตรียมอาวุธให้พร้อม คุณเมย์ คุณจะบอกว่าอพอลโลอยู่ในนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ตรงไหนล่ะ
จุดที่ที่ที่เมย์ได้รับมา
จุดที่คุณเมย์ได้รับมา โอเค
ลองลองไปตรวจดูก่อนไหมคะพอดีว่า เมย์ก็สืบมาได้เขาบอกมาอยู่ตรงนี้จริงๆนะคะ
โอเคกระโหลกเงินทุกคนเข้าวอสิบ
สับ
ฮัลโหลได้ยินยังเข้าวอสิบ
ใส่เสื้อเกราะให้พร้อมไหมนะทุกคน
ใส่เสื้อเกราะได้ทุกคน
ส่วนโอ้อยู่ข้างหลังนะโอ้ไม่ได้เอาชุดเกราะมาชุด
โอเค คุณเมย์ครับยังไงคุณก็ต้องนำครับ ไป จอร์เจียใส่ชุดเกราะแล้วใช่ไหมเนี่ย เกาะหนานะจอร์เจียเนี่ย อาหลิวคุมหลังนะ
คุยอยู่หลังมึง กูไม่มีเกาะ
คุณเมย์ไม่ต้องวิ่ง ทุกคนคุยกันในวอลเสียงเบาๆนะ พยายามอย่ากดด้านนอก ฮัลโหลใครอยู่ในวอลรายงานตัวหน่อย
ดิฉันทราบมาว่าเขาอยู่ในบ้านนะคะแต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าอยู่หลังไหน
ฮัลโหล
คือคือสถานที่มันใหญ่มากแต่อยู่บริเวณนี้นะคะ
ทุกคนได้ยินเสียงผมในวอลไหม
เราเรายังไม่ได้เข้าวอลไม่ใช่เหรอชวลิต
เรายังไม่ได้เข้าเหรอแป๊บนึง
ไม่ชวลิตแต่ยังไม่ได้เข้า
พี่ยังไม่ได้เข้าฮะ
ได้ยินยัง
ได้ยินเลยฮะ
ได้ยินแล้วค่ะ
โทษทีลืมอ่ะโอเคกระจายกำลังไปหาถ้าเจออะไรไม่ดีตะโกนเลยนะ ให้ถ้าถ้าเกิดเจออะไรให้พูดคำว่าหนึ่ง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 นะ
ได้เลย
นี่คือ code name ใหม่ของเรานะหนึ่ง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 เพราะว่ามัน
อ่าโอเคชวลิตชวลิตมานี่ก่อนทุกคนมารวมนี่ก่อนมารวมที่นี่ก่อน
ว่าไง
คุณเมย์มีข้อความเพิ่มว่านะคุณเมย์
เออเขาอยู่ในจุดบ้านแฮกเกอร์นะคะคน
คือคุณจะบอกว่ามันเพิ่งย้ายไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปชวลิต
อยู่ไหน
มันย้ายไปแล้วบ้านแฮกเกอร์คุณเมย์มานี่คุณเมย์มานี่ครับ
คุณเมย์ไม่อยู่ตรงนี้เหรอ
ดิฉันได้ข้อมูลมานะคะเพิ่มเติมเขาบอกอยู่แฮกเกอร์
แล้วแฮกเกอร์อยู่ตรงไหนล่ะ
ดิฉันขอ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 
ขออะไร
นะคะขอตรวจสอบอีกทีค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฮะผมไม่ได้เล่นตลกกับคุณนะคุณเมย์
ใจเย็นนะคะ
มันจะเกินไปนะแล้วบอกรู้ไงจะหลอกผมมาฆ่าใช่ไหมพวกผมมามีตั้งกี่คน
จริงๆค่ะลองลองทุกคนลองตรวจตรวจดูแถวนี้ก่อนก็ได้ค่ะคือเมย์ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน
ตกลงมันอยู่แถวไหนอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแถวนี้
กระจายกำลังไปไปเป็นอ่าไปเป็นคู่นะไปเป็นคู่เอาจะได้มีคนระวังหลังด้วย
พี่จะเจียไปพี่จะเจียไปกับผม
โอเค
มิวมาสีไปกับลิโอ
โอ้โหใครก็ได้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่มัน
โอ้
เห็นเมื่อไหร่วิ่งไปตรง
โอเคประตูนี้ล็อก
ไหวไหมนกแก้ว
หลบอยู่หลังๆไว้นะ
ได้ฮะ
อ่าซีเจคุมคุมคุมเมย์ไว้มีปืนใช่ไหมซีเจ
ครับเฮียนพเพิ่งให้มาก่อนติดคุก
เฮ้ยเหมือนเห็นคามาโชสีส้มว่ะ
เฮ้ยทุกคนเห็นคามาโชสีส้มจอดอยู่ตรงนี้โอเคทุกคนคามาโชจอดอยู่ตรงนี้มีประตูอยู่บานหนึ่งมิวลีโอ
เดี๋ยวถอยมาข้างหลัง
มิวถอยมามิวมิวถอยมาเฮ้ยทุกคน
เมย์
ลองไปเสริม
เจอเป้าหมายแล้วอาหลิว
ใช่เมย์หรือเปล่าอ่ะ
ไปตามเมย์มา
เมย์อยู่ตรงนี้ฮะพี่เมย์อยู่ตรงนี้ฮะ
พามานี่เลย
เฮ้ย
พี่เมย์มานี่
พามานี่ให้เมย์ให้เมย์ให้เมย์นำเข้าไป
ให้เขากระโดดขึ้นเอาก็ได้
ใครอะพอลโลป่ะ
ใช่ปล่อยเลย คุณเมย์ คุณเข้าไปเลยคุณบอกว่าคุณมาเร็ว
ทุกคนระวังตัวด้วยนะ
เอ้าเมย์มาแล้วเหรอ
ลีโอถอยลีโอถอยมา
ใช่มาแล้วค่ะท่านอพอลโล
เออข้ารอเจ้าอยู่นานเลย เข้ามาก่อนดิ
ค่ะ
ทุกคน
ว่ายังไงเมย์
เตรียมตัวนะ
ครับ
อ่ะว่ามา
ขอฟังเสียง พร้อมนะ
ครับ
พร้อม
พร้อมค่ะ
นี่เจ้าไปเอาข่าวพวกนี้มาจากไหนเมย์มันไม่ใช่เรื่องจริงเชื่อข้าสิ <laughs> ตลกนะ
โอเค ลีโอ
คื
อนำนะลูก รอแป๊บหนึงรอแป๊บหนึง
เอ่อ ข้าข้ามีเหตุผลนะเมย์
โอเค เดี๋ยวพอชวลิตตะโกนก็ว่าคุณเมย์ออกมาลีโอเปิดเลยนะ
ข้าไม่ได้ทิ้ง ตอนนั้นมันต้องเอาชีวิตรอดก่อนปะวะ
ไอ้นกแก้วมันไหวไหมนะยืนยังโยกเลยนะ
พี่ลีโอไม่ได้อยู่ในวอล
อืม
บอกให้ลีโอเข้าวอลเร็ว สาม สอง
วอพังอ่ะ
ข้าเปลี่ยนไปยังไงเมย์
ชาวฮะโยวอพัง
ฮะ ข้าเปลี่ยนไปยังไง
วอพังครับเฮีย
เจ้าอย่ามาพูดมากไง
ลีโอ สาม สองหนึ่งแทงลูกไป เตรียมตัวทุกคน
ทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
ชาร์จชาร์จชาร์จ
พวกเอ็น เมย์ เจ้าทำกับข้าได้นะเมย์
มีคนมาเสริมข้างนอก
เอ้ยด้านนอกมีคน
พวกมึง
กำลังมาเพิ่มฮะ
คนระวังด้วยกระสุนระวังกระสุนมัน
ด้านขวามือนะครับมาช่วงสีน้ำเงิน
มีกำลังมาเพิ่มครับทีมนู้น
เอาพอลโลใส่เกาะ
ไอ้เจ้า
เฮ้ยลงเข้าไปข้างในลงไปข้างในข้างใน ก็เจ๊ออกไป
มูหลานล้ม
เอ้ย ชวลิตโดน
พี่ชาวโดน
ตามหมอแล้ว
ฝากไว้ก่อนเถอะ
พี่มูหลานล้ม
มันใช้ปืนทองระวังด้วย
ดูมูหลานก่อน
ปืนทองของซูสนะ
มูหลานอยู่
เฮียมันทำเฮียล้มอ่ะ
หมอตามหมออาหลิวอาหลิว อาหลิวตามหมอโจ
พี่โอยเฮีย
พี่สีก็ล้ม
มันใช้ปืนทองนะระวัง นี่เออข้างนอกเป็นไงบ้างรายงานหน่อย
เอ้ยมันหนีไปแล้วค่ะ
เอ่อท่านทุกท่านเป็นไงกันบ้าง
เออ
มันหนีไปแล้ว
เอ้ยดูดูเขาเขาอ่ะ
เออคุณคุณเมย์เป็นหมอหรือเปล่า
พี่เช้าไปเลยไหมฮะ
เฮ้ยใครก็ได้อุ้มหน่อยที
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนึงนะมิว
มีใครเห็นมิวไหมอ่ะมิวโด
เห็นเห็น
มิวอย่าเพิ่งพูดคุณเมย์คุณเป็นหมอไม่ใช่เหรอช่วยผมหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางลงเลยนะคะขอวาง
ระวัง
ขอตัวลอยอยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นนิดนึงนะคะ
เร็วๆช่วยเมียผมเดี๋ยวนี้
คนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดีว่าไม่ค่อยได้ใช้ท่าทางนานแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอพื้นวิชาแป๊บนึงค่ะ
มันทะลุเกาะเข้าไปเลยอ่ะ
ฮะ
อ๋อผมบอกแล้วไงว่าอพอลโลไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ
ผมไม่อยู่เหรอชวลิต
ก็บอกสีทองเมื่อกี้นั่นคือของซูสใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่
อ่ะคุณไปฝากทุกคนด้วยผมเอาไปข้างนอกก่อน
ได้ค่ะ
อาหลิวอาหลิวล้มหรือเปล่า
ไม่ชวลิตอยู่ข้างนอก
อาหลิวมาดูรถคันนี้หน่อยแล้วก็เก็บหลักฐานให้ครบเลยข้างในอ่ะคุณโก๊ตก็ล้มผมอุ้มก่อน <coughs> อาหลิวตามหมอโจได้ไหมอ่ะ
ก็เหรอ
แม่งให้กูเม็ดเดียวแล้ว
อะไรเนี่ยสี
ขอบคุณค่ะคุณเมย์
ไม่สองสามรอบนี้กูโดนเม็ดเดียวตลอดเลยวะ
ทุกคนได้ยินผมไหม
ได้ยินชวลิต
ดีนะ
นี่นะคะ
หาหลักฐานให้ทั่วเลยซีเจหาข้อมูลเลยว่าเกี่ยวกับการค้ายาของมันอะหาหลักฐานให้ครบแล้วเมื่อกี้ใครมาช่วยอะ
ดีขึ้นยังคะ
เมื่อกี้เห็นไหมว่ามีใครมาช่วย
ไม่สุดยอดไปเลย
มองไม่ทันอ่ะแต่เป็นคามาโชคันสีน้ำเงิน
มันไกลมากเลยค่ะ
แต่ยืนโยกอยู่เลยนะคะ
เหมือนเหมือนเป็นเสือขาวปะ
เสือขาวใช่ไหม
ใช่
ในใจมีจังหวะแดนน่ะมันก็เลยโยก
เห็นไกลๆอ่ะ
อ๋อค่ะ
ชวลิต
ว่าไง
ข้อมูลเพียบเลย
โอเคเอาข้อมูลมาให้หมดเลยที่เป็นหลักฐานอะ
ได้ผมกำลังก๊อปปี้ไป
ไปซีเจ
เจอัพด้วย iPad ด้วย
คนของเราไม่มีใครเป็นอะไรแล้วมั้ง
โอเคเอ่อ
คุณโก๊ต
สี
คุณโก๊ตโต๊ะนี้
สีซ่อมซ่อมรถคันนี้มันขับได้แล้วก็เอารถคันนี้ไปให้ตำรวจด้วย
ได้ได้ได้จัดการให้
ทุกคนเสร็จแล้วมาที่รถ โอ้ย
เรียบร้อย กดไปเรียบร้อยละเราขับรอดเรียบร้อยละ
ไป คนตกลงมุหลาน
ค่ะ
คนที่มาช่วยคือเสือขาวใช่ไหม คนที่มาช่วยคือเสือขาวใช่ไหมมุหลาน
ใช่ใช่ ชาวได้ยินมุหลานไหม
ได้ยิน
ใช่แล้ว
ไปบุกลังเสือเลย ไปเอาเสือขาวมา โอเคออกบอลได้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ได้หลักฐานแล้วมึงเจอกูแน่
เฮ้ยมึงไม่ต้องขับหนีกูหรอกไม่ไปกับมึงหรอก
เออ
ทุกคนไปลังเสือ เอาลีโอลูก
วิ่งไปมึงเอาวิ่งไปนกแก้วมึงเอาบินไป
พี่เลโอมีรถว่างอยู่
ช่างเอ็กอยู่ครับ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
ไปไปหาเสือจักร
คุณโก๊ตนำกลับน
ำติดขนาดนี้จะนำยังไงตอนนี้
ไปคุณโก๊ต ระวังรถข้างหน้าด้วย
มิวหลบข้างทางหน่อย
เมื่อกี้เราประมาทกันเองครับ ผมบอกแล้วครับอพอลโลไม่ธรรมดานะฮะไม่งั้นมันไม่กล้ามาคนเดียวหรอกเมื่อกี้ ทุกคนเตรียมปืน
ข้าขอแอบอยู่แถวนี้นะคะ
โอเคทุกคน
จำได้ค่ะ
เอ๊ะ
คุณเมย์มานี่ ลุกมา เชิญครับคุณเมย์
ได้ค่ะ
พอดี
เสือจักร
ฮะไม่
ผมมาหาลูกชายคุณอ่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า ลูกชายคุณเนี่ย เป็นขบวนการค้ายาเสือขาวอ่ะลูกบุญธรรมเสือจักรอ่ะ
ไม่น่าจะใช่มั้ง
คุณเมย์บอกไป
ใช่ค่ะ คือเมย์ เมย์ได้ไปตรวจสอบแล้วก็หาหลักฐานทั้งหมดนะคะมีหลักฐานนะคะก็คือท่านเสือขาวลูกชายของท่านนะคะ คือเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือคือผู้ร่วมขบวนการกับท่านอพอลโลในการค้ายานะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าว่า ผิดมีอะไรผิดพลาดแล้วมั้ง
มันคือเรื่องจริงครับ
เดี๋ยวไอ้ขาวมันไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะ
เอางี้กัน
จริงๆค่ะ
อ่ะเสือจักรส่งมาอยู่ไหน แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้มันมายิงพวกผม เอาไงอ่ะ
นี่นะไอ้ขาวนี่นะมันจะไปยิงอาเจ้า
มันยิงพวกผมอ่ะ ถาม สี มูหลาน
ใช่ใช่
เมื่อกี้ใช่เสือขาวหรือเปล่า
ใช่
โอเคนะ
อันเอางี้ดีกว่าพวกเองคิดจะทำอะไรมัน
ฆ่าครับ
ถึงถึงขั้นจะฆ่าเลยเหรอ
อ้าวเสือจักรมันค้ายานะเสือจักรยังไงติดคุกก็หนักแน่นอนแล้วมันก็ทำร้ายคนด้วย มันร่วมมือกับอพอลโล
ปักปำผู้หญิง
ทุกคน
ใจเย็น
ออกตามหาเสือขาวในฐานหาให้เจอ
ใจเย็น
อาจัก
หาให้เจอ ขอโทษครับเสือจักร ถ้าเกิดผมเก็บไว้พวกผมก็ตายครับเฮ้ย
ใจเย็นก่อน
ใครยิงอ่ะ
บอกแล้วว่า
เสือจักร
ไอ้เจ้าไว้เกียรติข้าหน่อย
ชลิตดูจัดการเองไปหาเลยอาจักรครับขอคุยด้วยนะครับชลิตไปหาเลย
เอางี้เอางี้เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าทาง
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะมอไซค์
เฮ้ยเฮ้ยใครอะระวังระวัง
ทางไหนทางไหน
เฮ้ยไอเองไอเองฮัลโหล
แอดมินฝากเตะอ่าฝากแบนกฤษดาคุณกฤษดาครับ คุณกฤษดารบกวนช่วยกดพิมพ์ด่าอีกรอบนึงครับ ว่าไงเสือจักร
เอางี้งั้น
เสือจักรเห็นไหมเมื่อกี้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 ใช่ใช่ลูกเสือจักรไหมที่ยิงผมเนี่ย
ไม่รู้ว่าข้าไม่ทันมองเอางี้ดีกว่า
เสือจักรตาบอดเหรอ
ไอ้เจ้า เอาแบบเอาเอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวข้า ขอล่าด้วยคนได้ปะถ้าเกิดว่ามันทำผิดเองเดี๋ยวข้าขอจัดการมันเอง ให้มันเป็นไปตามกฎของเสือดีกว่า แต่ข้าอยากข้าอยากล่ามด้วยอ่ะถ้าเกิดมันผิดจริงเดี๋ยวข้าจัดการเป็นเป็นเป็นคนจัดการมันเองดีกว่า ได้เปล่า
เสือจักรจะจัดการยังไงอ่ะ
ข้ามีกฎ
จัดการแบบผมคือฆ่าเสือจักรอ่ะจะฆ่าลูกตัวเองได้เหรอ
เออข้ามีข้ามีวิธีของข้านะเจ้าอันนี้ถือว่าข้าขอเองได้เปล่าในฐานะที่ว่าเราเราก็ดีกัน
อ่า
เอาน่ะ
โอเค
จากเขาขอมานะ
ได้
อย่างน้อยๆมันก็ยังอยู่ กับข้าเจ้า
งั้นเสือจักรก็ตามพวกผมมาแล้วกัน ผมถือผมเห็นกับเสือจักรนะ
โอเคเดี๋ยวข้าจะตามมาห่างๆก็แล้วกัน
ที่มันยิงผม
พวกเรา
บาเซนมา
ตอนอื่นตอนนี้เราไปสอนอก่อน
สีขับหน่อย
ไปเอาตัวเฮล่าออกมาจากคุกให้คุณเมย์ ผมถือว่าคุณเมย์ทำตามที่พูดนะ แต่อีกขั้นตอนหนึ่ง คุณต้องบอกกับเฮล่าว่า ต้องให้เฮล่าเนี่ยพาผมไปหาพอลโลให้ได้ ไม่งั้นผมก็จะฝากให้เขาเข้าคุกเหมือนเดิมนะ
จะไปเจอ
ได้ค่ะเดี๋ยวข้าจะ เกลี้ยกล่อมท่านหญิงให้ค่ะ
ขึ้นคันคุณโก๊ตเลย
มาสี
อาหลิวรถคันรถคันที่สีขับเนี่ยเอาเป็นหลักฐานนะ
ได้ ไปสีไป
ไปสอนอ
แต่ขาวมันเป็นคนที่มัน
คัน